สวัสดีครับผมการ จากทุกครั้ง Ultra Anime คลิปนี้ก็ จะเป็นความรู้สึกหลังดู Ultraman Blazar ทั้งซีรีส์เลยล่ะนะครับ จากที่ดูแล้วเนี่ยซีรีส์นี้พยายามจะทำจะทำให้ดูแปลกแปลกแตกต่างจากซีรีส์ในยุค New New Gen ที่ผ่านมาล่ะนะครับ ทั้งเอ่อทั้งตัวเนื้อเรื่องที่ดูดูดูเผินๆจะไม่ค่อยต่อเนื่องกันสักเท่า ไหร่แต่ก็แต่จากข้อมูลก็มีจุดจุดที่เชื่อมกันอยู่แล้วนะครับ จากข้อมูลแล้วนะ ถ้าสังเกตเห็นก็จะดีอยู่ แต่ถ้า ไม่สังเกตก็จะก็จะดูไม่ออกแล้วก็อาจจะไม่เก็ตก็ได้แหละนะครับอืมแล้วก็ตัวของอุลตร้าแมนที่ไม่ค่อยจะมีร่าง type change จะมีแค่อัปเกรดเดียวคือเบรซ่าฟารันอาร์เมอร์ลาลานะครับ แล้วก็จากที่ดูเนี่ยก็จะได้ความรู้สึกหลังดูตามภาพนี้เลยล่ะนะครับ ในช่วงแรกก็จะ เปิดมาเปิดมาน่าสนใจ แต่ก็จะมีช่วง drop ที่ตอนที่สองสามแล้วก็ตอนที่สี่ก็จะก็จะมีความลึกลึกลับขึ้นขึ้นมาทำให้นึกนึกถึงช่วงซีรีส์เก่าๆก็ความรู้สึกจะพุ่งขึ้นไปหน่อย แล้วก็จะ drop ลงมาอีกครั้ง แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับไต่ระดับขึ้นไปในในในช่วงตอนที่เอ่อห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดแล้วนะแล้วหลังแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นประประมาณนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่จะมีบางบางตอนที่ความรู้สึกเราดูโดดขึ้นมาหน่อยนึงอย่างอย่างเช่นตอนที่สิบ ตอนที่หรือว่ายี่สิบสองนะ แต่ถ้ามารับกับตัวร่างใหม่ในตอนที่สิบเก้าตอนที่ความรู้สึกโดดขึ้นโดดขึ้นมาเนี่ยเอ่อจะเป็นตอนที่มีความเข้มข้นเป็นพิเศษเนาะในเนื้อในเนื้อหานะ จะมีความจริงจังแล้วก็แล้วก็สื่อถึงความเป็นมนุษย์ในบาง ประเด็นแล้วนะครับ ส่วนเนื้อหาส่วนเนื้อหาในช่วงตอนตอนพักเนี่ยก็ คุมโทนได้ดีทำให้เนื้อหาไม่ได้ความรู้สึกหลังดู ไม่ได้ตกไปมากหรอกนะครับ แล้วก็ช่วงช่วงตอนอวสานตอนแรกนึกนึกว่าจะธรรมดาแต่ก็มีเซอร์ไพรส์ก็ก็คือการจบด้วยการเจรจาแล้วนะครับ ก็ทำให้ดูเป็นการจบที่แปลกใหม่ดี โดยเฉพาะในยุค New Gen นี้แหละนะ ส่วนตัวหุ่นอย่างเอิร์ธแกลลอนเองก็ตอนแรกก็ดูธรรมดาอยู่หรอกนะครับ แต่พอมี เอ ไอ ขึ้นมาก็ดู ก็ดูดีขึ้นมาเลยล่ะ ถึงจะไม่น่ารักเท่ากับไฮเรจิโร่หรือว่าหรือว่าบทต่อสู้ดูดีเหมือนในซีรีส์เซตแต่ก็ถือว่าทำทำได้ดีแหละนะครับ ตัวซีรีส์ตัวซีรีส์ที่มีข้อเสียอยู่ก็คือเอ่อเรื่องปมที่ที่ไม่ได้การเผยมามากนี้แหละนะครับ อย่างอย่างเช่นเอ่อ เรื่องของที่มาของเบลซ่าที่ปูเอาไว้ตามข้อมูลล่ะนะครับ ก็อาจเป็นการทำให้คนดูคาดหวังมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้มีการเฉลยในส่วนนี้ก็เลยอาจจะทำให้ไม่ค่อย อินในในในตัวนั้นล่ะนะครับ ก็อาจจะมองเป็นข้อเสียได้อะเนาะอ๋อแล้วก็แล้วก็แล้วแล้วแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยตัวเนื้อตัวเนื้อหาไม่ค่อยมี จุดให้เชื่อมกันสักเท่าไหร่ หรือก็คือไม่ค่อยมีประเด็นให้ให้คุยกันในกันในแต่ละตอนในช่วงระหว่างที่ดูก็อาจจะไม่ค่อยมีให้ให้คุยกัน ก็อาจจะไม่มีอะไรให้คุยกันสักเท่าไหร่นะ แต่พอมอง รวมๆแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ออกมาเป็นซีรีส์ที่ดีเลยล่ะครับ แล้วพอมาดูยอดขายของก็ดูดีกว่าที่คาดเอาไว้แล้วนะครับ โดยจากข้อมูลของสองไตรมาสแรกอย่างตั้งแต่เดือน สี่ถึงหกแล้วก็เจ็ดถึงเก้าเนี่ยก็ออกมาดีเลยล่ะครับ ดูถ้าถ้าดูจากข้อมูลนี้เนี่ยก็คาดการณ์ได้ว่ายอดขายน่าจะพอพอกับปีที่แล้วหรือไม่ก็สูงกว่านิดนิดหน่อยแหละนะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ดีเนาะสำหรับการขายของแล้วก็ตัวซีรีส์เองด้วยนะ ก็ต้องรอดูว่าซีรีส์ถัดไปจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงล่ะนะครับ จะน่าสนใจแล้วทำให้ยอดพุ่งขึ้นกว่านี้ไหมหรือว่าอาจจะพอๆกันนะนะ ก็ต้องรอดูว่าซีรีส์อุลตร้าแมนอาร์คจะเป็นยังไงกันแน่นะอืมน่าสนใจน่าสนใจอ่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับความรู้สึกหลังดูอุลตร้าแมนเบลซ่าทั้งซีรีส์แล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับซีรีส์ใหม่จากอุลตร้าแมนอาร์คหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจมาอัปเดตกันล่ะนะครับ หรือว่าอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่อะไรอะไรในช่องอีกก็ได้ล่ะนะครับอืมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าล่ะนะครับ